ชีวิตคุณจะก้าวหน้าแค่คุณใช้เวลาให้เป็นครับ ซึ่งเวลาที่เป็นเวลาที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตของคุณก็คือหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มเป็นเวลาที่คุณว่างจากการทำงานหลัก เสร็จภารกิจในชีวิตประจำวัน หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยคุณใช้เวลาไปกับการทำอะไร ดูทีวี ดูละคร พูดคุย โทรศัพท์กับเพื่อน สัพเพเหระ ทักทาย ตอบแชท ใช้เวลากับการดูเรื่องชาวบ้าน ใช้เวลากับการติดซีรีส์ ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้เวลากับการหาความรู้ ในการพัฒนาตนเอง โดยใช้เวลากับการทำงานบางอย่างเพื่อเข้าถึงเป้าหมาย ถ้าคุณทำอะไรในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มของแต่ละวัน นั่นคือจุดที่กำหนด ว่าชีวิตคุณมันจะเป็นแบบไหน วันนี้คุณอาจจะทำงานกลางวัน หรือทำงานประจำหรืออะไรก็ได้ แต่ให้คุณคิดว่าอีกห้าปีคุณจะเป็นอะไร คุณจะมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างไร นับแต่วันนี้ มันขึ้นอยู่กับเวลาหนึ่งทุ่มของห้าทุ่มในแต่ละวันของคุณเนี่ยแหละครับ ถ้าคุณเน้นพัฒนาตัวเองหาความรู้เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละครับ